สถานการณ์ของโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเชิงโครงสร้างในทุกมิติทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และพลังงาน รวมทั้งการสาธารณสุข โดยเป็นผลสืบเนื่องมาจากภาวะโลกไร้พรมแดน ประเทศไทยต้องก้าวสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ องค์การอนามัยโลกจึงได้ร่วมกับประเทศสมาชิก จัดทำกฎอนามัยระหว่างประเทศ IHR 2005 ขึ้น เพื่อให้สามารถตรวจจับการระบาดของโรค หรือภัยคุกคามด้านสาธารณสุข วางมาตรการป้องกันควบคุมโรค และลดผลกระทบต่อการเดินทางและขนส่งระหว่างประเทศ โดยได้ผ่านการรับรองจากสมาชิกทุกประเทศ การเคลื่อนย้ายของประชากรทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบสาธารณสุข การแพร่โรคติดต่อที่เป็นปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะในพื้นที่ตามแนวชายแดน โดยทุกภาคส่วนควรเตรียมความพร้อมรับมือ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 ชลบุรี ได้ดำเนินการโครงการ การสร้างเครือข่ายเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรคข้ามชาติในเขตชุมชนชายแดน เปิดประตูสู่ AEC ปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2559 เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรจากหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมให้เกิดการทำงานเป็นเครือข่าย ในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคต่างๆ ที่มีปัญหาในพื้นที่ โดยได้กำหนดเป้าหมายคือ หน่วยงานและชุมชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน เข้ามามีส่วนร่วมเป็นเครือข่ายการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค ในกลุ่มประชาชน และกลุ่มแรงงานต่างชาติ เกิดเป็นเครือข่ายสุขภาพชุมชนชายแดน ที่มีศักยภาพเพื่อเตรียมความพร้อมของชุมชน ตามเขตแนวชายแดน และกลุ่มแรงงานต่างชาติ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดระบบเครือข่ายการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค ที่เป็นปัญหาในพื้นที่ชายแดน ทวินซิตี้ ทั้งภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน
การที่ได้มีหน่วยงานที่เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของโรคที่อยู่ใกล้ตัวเรา เนื่องจากว่าในเขต พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโรคที่เราเคยพบในเรื่องของโรคไข้เลือดออก แล้วก็มือเท้าปากในศูนย์เด็กเล็กในเขตพื้นที่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะมีการประสานงานหรือว่าแจ้งข่าว หรือว่าการ รู้เร็ว แจ้งเร็ว แล้วก็ควบคุมเร็วเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเรายังไม่มีกลไกเครือข่าย แต่พอได้มีการอบรมนะครับ แล้วก็มี การได้รับความรู้จาก สำนักงานในส่วนนี้ ก็ถือว่า ได้รับข้อมูลแล้วก็ค่อยๆดำเนินการไปที่แรกคิดว่าจะไม่มาในถึงขั้นจุดนี้ แต่พอเราเนี่ยได้มีโครงการมีการเชื่อมกัน แล้วก็มีการประชุม แล้วก็มีการอบรม แล้วก็ติดตามโครงการอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็ถือว่า ได้ ได้สร้างกระบวนการนะครับได้สร้างกระบวนการเครือข่ายที่เข้มแข็ง
ครับก็ ตรงนี้พอเกิดระบบตรงนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้การตรวจจับตรงนี้ ทำให้การมีการตรวจจับและเกิดการเฝ้าระวังพอเกิดการเฝ้าระวังปุ๊บพวกโรคและภัยสุขภาพอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรารู้เร็ว พอรู้เร็วก็จะมีการแจ้งเร็วพอแจ้งเร็วก็จะมีการควบคุมเร็วขึ้น
เรามีทีมงานกระเป๋ามหัศจรรย์ ไว้เฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคในชุมชน โดยออกสำรวจคัดกรองสุขภาพคนในชุมชนเดือนละครั้ง
คสช.เครือข่ายสุขภาพชุมชนชายแดน
ผลจากการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคข้ามชาติเข้าสู่ระยะที่ 2 การพัฒนาระบบเฝ้าระวังป้องกันโรคข้ามชาติให้มีความเข้มข้นและต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้นและสามารถควบคุมปัญหาการระบาดของโรคได้ในที่สุดและยังเป็นข้อมูลในการพัฒนาและใช้รูปแบบในการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ เพื่อให้เครือข่ายได้รับการพัฒนาระบบการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคข้ามชาติตามสมรรถนะกฎอนามัยระหว่างประเทศและเกิดเป็นต้นแบบเครือข่ายการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคข้ามชาติในชุมชนชายแดนตามกฎอนามัยระหว่างประเทศ IHR 2005 เพื่อสอดคล้องกับโครงการสอยดาวห่วงใยสุขภาพคนชายแดนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสอยดาวตามนโยบายอำเภอลิขสิทธิ์ชายแดน
รวมพลังทั้งพ้องแล้วมองไปยังฟ้าไกล อุปสรรคเพียงไหน หัวใจเราอยู่ใกล้กัน ไม่หวั่นไม่ไหว แม้ใครล้มลงฉุดมือไว้ทันไม่เคยหยุดฝันมั่นคงตรงต่อปณิธาน คืองานสร้างเสริมป้องกันลดปัจจัยเสี่ยงนั้นสำคัญและมีคุณค่า เฝ้าระวังโรคร้ายคุกคามภาวะฉุกเฉินนานาต่อต้านโรคร้ายและภัยคุกคามสุขภาพสุขภาวะอันยิ่งใหญ่ สู่ประชาชนทุกคนได้ ด้วยใจศรัทธา